ครับ สวัสดีครับ เราก็มาอยู่กับช่วงคุยเล่น EP 4 ของเรานะครับ โดยก็อยู่กับพวกเรา 3 คนเหมือนเดิมนะครับ ผมโจ้ 2JB ครับ
ครับเบียร์ 2JB ครับ
ครับเจมส์ 2JB ครับ
ในหัวข้อวันนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยกันเรื่องงาน Wonder Festival 2025 กันนะครับ จริงๆที่เราคุยกันเนี่ยน่าจะใช้ได้กับทุกปีนั่นแหละนะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องปี 2025 ที่เราไปมากันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราไปกันตั้งแต่ ช่วงเดือนกุมภาแล้วนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสได้มาเล่าสักทีนะ คราวนี้ก็ถือโอกาสได้มาเล่าเลยละกัน เพราะว่า Wonder Fest ใหญ่ที่กำลังจะจัดขึ้นเนี่ยที่ญี่ปุ่นจะจัดในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมหรือเดือนหน้านี้แล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นไกด์แล้วก็เป็นการเล่าไปด้วยละกันว่ามันมีอะไรบ้างนะ โอเคสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับว่างาน Wonder Fest คืออะไรนะ ก็ Wonder Festival นะครับว่าจะเป็นงานจัดแสดงแล้วก็จำหน่ายด้วยนะ พวกงาน figure โมเดล art toy ของเล่นต่างๆ อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ย จะจัด 2 ครั้งนะ ส่วนประเทศอื่นเนี่ยจะจัดอย่างละ 1 อย่างที่ไทยเนี่ยก็มีที่แบงคอก 1 ครั้ง ที่จีน 1 ครั้งอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งที่เราไปมากันก็จะเป็นที่ญี่ปุ่นนะ เป็นช่วงเดือนกุมภาจะเป็น Wonder Festival Winter นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว Wonder Festival ในรอบที่ผ่านมานะ จะเป็นวันที่ 9 เดือน 2 หรือ 9 กุมภานะครับสำหรับที่ญี่ปุ่นนะ ก็ที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะจัดแค่วันเดียวนะครับ 10 โมงถึง 5 โมงเย็น โดยที่จะจัดที่ชิบะนะ เพื่อนๆคนไหนที่เล็งว่าจะไปครั้งต่อไปเนี่ย มันก็เร็วๆนี้นะครับ เดือนหน้านี้แล้ววันที่ 27 กรกฎาคม ปีนี้นะครับ ก็จะเป็นจัด Wonder Festival Summer 2025 นะ จะจัดที่เดียวกันเลยที่ชิบะเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นสถานที่จัดนะครับ ก็จะเป็น มิคุฮาเระเมเซ่นะ ก็จะอยู่ชิบะนะครับ นั่งรถไฟไปประมาณ 1 ชั่วโมงประมาณนั้นออกจาก โตเกียวนะครับ จะเลือกไปพักก่อนก็ได้ หรือว่าจะไปตอนเช้าก็ได้ได้เหมือนกัน ทันทั้งคู่นะครับ นี่สถานที่จัดงานจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ แต่ว่าตัวของพวกเราเนี่ยจะไม่ได้ไปที่งานตอนเช้านะครับ จะไปพักก่อนวันก่อนหน้านะ จะได้ตื่น ชิลๆสบายๆไปเข้างานนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นโรงแรมแนะนำแล้วกันอยู่ใกล้ๆที่พักจะชื่อ
อืม
Hotel Fun นะครับ ที่เราจองเดินประมาณโลนึงต่อคนเนี่ยประมาณ1,000 กว่าบาทไม่ถึง 2,000 นะ ซึ่งเรทประมาณนี้ก็ไม่ได้แย่สำหรับญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ที่พักดีอยู่ใกล้ อันดับแรกนะครับ Wonder Festival เนี่ย จริงๆแล้วที่งานน่ะมันก็มีซื้อตั๋วมันก็มีนะ ซื้อที่หน้างานก็ได้นะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่อยากชัวร์ๆแล้วก็ซื้อตั๋วก่อนที่จะไปนะครับ ก็เรามีทำคลิปสอนแล้วเรียบร้อยนะ ไปดูในช่องได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์ไว้ให้ใน description นั่นแหละ ก็จะมี ข้อมูลต่างๆสถานที่จัดงานวิธีการจองตั๋ว แบบละเอียดก่อนไปนะครับทำให้ดูไว้แล้วนะ ซึ่งพอเราจองตั๋วมาแล้วเนี่ยเขาจะมีบอกว่าเราจะไปแลกตั๋ววันไหนนะครับคือซื้อออนไลน์เนี่ยมันยังใช้ไม่ได้เลยนะเราจะต้องไปที่ลอสันนะครับมันจะมีเมนูในการ แลกตั๋วอยู่เราก็เอาไอ้พวกข้อมูลทางอีเมลที่เราซื้อตั๋วไปเนี่ยเอากรอกเข้าเครื่องล็อบบี้แล้วตัวเครื่องล็อบบี้อ่ะมันจะปริ้นแต่ว่าปริ้นออกมาเนี่ยยังไม่ใช่ตัวตั๋วนะครับเราจะต้องเอาตัวตั๋วที่ได้จากเครื่องล็อบบี้เนี่ยไปที่พนักงานของลอสันอีกทีหนึ่งเขาถึงจะปริ้นออกมาเป็นตั๋วให้เราได้นะ ขั้นตอนจะวุ่นวายนิดนึงแล้วก็เราจะต้องลงตั้งแต่แรกด้วยว่าเราจะไปแลกวันไหนนะครับแต่ต้องเป็นวันก่อนวันงานนะคราวนี้เราจะข้ามมาตอนเริ่มงานเลยนะครับพอเราไปถึงชิบะปุ๊บนี่อันดับแรกเลยเราก็เดินตามแมปมาพอเข้าถึงเขตงานปุ๊บมันจะมีขึ้นป้ายแบบนี้เลยนะว่าเป็น Wonder Festival ครั้งที่เราไปเนี่ยเป็น Winter นะครับส่วนเพื่อนๆถ้าจะไปกันเดือนหน้านี้ก็มันจะเป็น Summer นะก็จะมีป้ายโฆษณาแบบนี้แล้วก็พอเข้ามาเสร็จปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันโล่งจังเลยเนี่ยเขาจัดการดี จังเลยนะทำไมมันโล่งจังอันนี้จะเป็นหน้าหอ5จะเป็นประตูหลักเข้ามาเสร็จปุ๊บมีพนักงานขายเขาจะขายตั๋วอยู่ตรงนี้
อืม ประชาสัมพันธ์ก็ได้นะจริงๆตรงเนี้ย เป็นเชิงนั้นน่ะ
ซื้อตั๋วบอกประชาสัมพันธ์เนาะ
สงสัยตรงไหนก็เดินเข้าไปถามเขาครับก็ เขาก็จะบอกเขาก็จะแนะนำมาว่าเอ๊ะมันคืออะไรยังไงอะไรแบบเนี้ยอย่างของพวกเราไปใช่ไหมเราก็เดินไปงงๆกันว่าแถวอยู่ตรงไหนหรือแบบมันจะเข้างานยังไงเพราะว่ามันจะมีเขาเข้างานกันไปบ้างแล้วอะช่วงเช้าเหมือนจะมีเข้างานกันไปบ้างแล้ว ก็เลยสงสัยว่าใครเขาเข้างานได้ก่อนอะไรแบบเนี้ยก็ของเรามันจะเป็นบัตรธรรมดาใช่ไหมที่ต่อคิวปกติเข้าไปครับ แต่ว่าถ้ามองไปอ่ะมันจะมีเหมือนคนเข้างานไปแล้วอ่ะของเราไม่ใช่บัตรพวกนั้นนะบัตรนั้นมันเป็นเหมือนบัตร VIP หรือสักอย่างหนึ่งที่แบบว่าเหมือนพาสอ่ะ ถ้าใครเคยไปญี่ปุ่นไปพวกสวนสนุกอ่ะพวก Universal พวกดิสนีย์อ่ะมันก็จะมีพวกพาสอะไรแบบนี้ที่มันเข้าไปก่อนอันนี้มันก็เหมือนเป็นแบบบัตรของพวกพ่อค้าอะไรแบบนี้ที่เขาแบบมีสิทธิ์เข้าไปก่อนอ่ะแต่ผมไม่รู้นะว่าเขาซื้อกันยังไงนะครับบัตรพวกนั้นอ่ะแต่ว่าเขาก็เข้าไปดูเข้าไปเลือกซื้อกันได้ก่อนนั่นแหละแล้วก็อย่างของพวกผมมาเดินงงๆไปก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงก็เลยเดินหลงๆเข้าไปเนี่ยถามพวกเขาตรง เนี่ยตรงนี้แหละครับเขาก็พูดประมาณว่าอ๋อของพวกผมมันต้องไปต่อคิวก็คือ ลืมเล่าไปใช่ไหมตอนต้นว่าเราอ่ะเห็นแถวยาวๆอยู่แถวนึงเราไม่รู้ว่านั่นคือแถวที่เราต้องไปต่อ
นี่
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ
มีรูปให้ดู
ใช่ใช่ตรงเนี้ยเหมือนกับว่าเอ๊ะมันดูเยอะนะแต่ว่าเอ๊ะทำไมมันดูเหมือนไม่เยอะขนาดนั้นนะใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็คือตรงเนี้ยมันเป็นแถวรออีกแบบรออีกล็อตหนึ่งเพราะว่าแถวใหญ่จริงๆอ่ะมันจะอยู่ตรงลานจอดรถ ซึ่ง <laughs> ก็อยู่กันแน่นนะก็คือน่าจะหลายน่าจะเป็นหมื่นคนได้มั้งโคตรเยอะอะเยอะมากๆก็คือเราก็จะเดินตามพวกนี้แหละครับไป
เยอะ
ผมก็ได้เห็นคนไทยไปเยอะนะครับก็ ได้ยินเสียงคนไทยพูดคุยกันหลายจุดอยู่เหมือนกัน
จากที่เบียร์เล่ามาเมื่อกี้นะครับมันก็ตรงก่อนถึงประชาสัมพันธ์ เมื่อกี้เนี้ยที่เรางงๆกันนะอันนี้จะเป็นต้นกำเนิดที่เรางงเลยก็คือว่าเขาจะมีบอกว่าให้ไปแลก wristband ให้ย้อนกลับซึ่งย้อนกลับเนี่ยมันออกไปนอกฮอเนอะแล้วก็เข้าฮอเอ้าแล้วทำไมเราต้องย้อนกลับไปคราวนี้พอไปถามประชาสัมพันธ์เหมือนที่เบียร์บอกเมื่อกี้ก็คือว่าถ้าเราซื้อตั๋วธรรมดามาไม่มีบัตรเบ่งอ่ะเราจะต้องไปต่อแถวนี้นี่
อืม
เป็นแถวแรกซึ่งแถวนี้เนี่ย จะเป็นเหมือน จะพาคนที่คิดว่าแถวมันสั้นน่ะไปเจอแถวที่แท้จริงอีกทีนึง <laughs> นี่อันนี้ก็จะเป็น
ใช่
โฉมหน้า ของแถวที่แท้จริงนะครับเขาก็จะพาเราเดินอ้อมไปมันก็จะเป็นแถวแบบเหมือนเป็นงูเป็นคดๆอ่ะเหมือนเวลาเราต่อแถวเล่นเครื่องเล่นแล้วพอเราต่อไปอันเนี้ยเนี่ยใช้เวลาไม่นานนะประมาณน่าจะครึ่งชั่วโมงได้มั้งเราก็วนไปถึง
อ่า
ตรงเต็นท์นั่นแหละจะเห็นว่ามีเต็นท์ขาวๆจะเห็นว่ามีเต็นท์ขาวๆอยู่นะ
ใช่ใช่ เพราะว่าใครไปอ่ะก็ไม่ต้องชะล่าใจว่าแบบเอ้ยพักแถวแถวนั้น ไปตอนไหนก็ได้อะไรแบบเนี้ยไม่ใช่แบบนั้นนะ เพราะว่า ถ้าไปเช้าได้อะแล้วคือถ้าอยากเข้าเร็วอ่ะก็คือยิ่งไปเช้ายิ่งดีเพราะว่าเขาน่าจะมาต่อกันนานมากแล้วอ่ะ มันเป็นเพราะว่าเราเดินหลงๆอยู่ข้างนอกแล้วก็มาอยู่ท้ายแถวเราก็เลยพอเราไปถึงอ่ะเขาก็เดินเข้าไปกันพอดีเริ่มขยับกันพอดีมันก็เลยแบบไม่นานมากตรงเนี้ย
แต่ลงๆของเราก็ไปถึงกันตั้งแต่9โมงนิดๆเองนะงานเข้า10โมงก็คือไปเผื่อประมาณเกือบชั่วโมง อันนี้ก็ลงพอผ่านเต็นท์ปุ๊บอันนี้ถ่ายย้อนมาให้หน้าตา wristband นะเขาจะให้ wristband ตัวนี้ซึ่งเราจะต้องใส่ wristband ตัวนี้ตลอดในงานนะครับใช้เป็นตัวบอกว่าเราซื้อตั๋วผ่านเข้ามาได้อย่างถูกต้อง ผ่านเต็นท์ขาวมาเหมือนจะดีใจ อันนี้คือเริ่ม
เนี่ย
นรกของจริง
ของแท้เลย เหมือนจะได้เข้ามาแล้วนะแต่แบบเหมือนหลอกอะเพราะว่า แถวเนี้ย มันคือแถวที่ต่อตอนเข้างานใช่ไหมแต่ว่า เหมือนกับว่าจะพูดยังไงเดียให้มองง่ายๆเหมือนกับเราอ่ะมันมีตึกยาวๆอยู่ตึกหนึ่งอ่ะแล้วเราก็คือตรงเข้ามาหาตึกอ่ะแต่ว่าทางเข้ามันคืออยู่ฝั่งตรงข้ามของตึก เราอ่ะต้องเดินอันเนี้ยก็คือ เหมือนเดินเนี่ยตามแถวเข้าไปทางด้านซ้ายวนอ้อมอ้อมตึกอ้อมตึกไปจนถึงฝั่งตรงข้ามแล้วเข้าตึกข้างหลัง ซึ่งมันนานมากๆเพราะว่าเหมือนเขามีคิวเหมือนอะไรที่เขาจัดไว้อยู่ว่าแบบว่า มันเป็นเรื่องคนอ่ะคนมันมาเยอะมากเขาก็เลยต้องแบ่งคนค่อยๆแบ่งคนเข้าไปมันก็จะเลยรอเป็นรอบๆไป มันก็เลยจะนานหน่อย
ไม่หน่อยนะน่าจะประมาณ2ชั่วโมงได้มั้ง มาอยู่ตรงเนี้ย
เกือบ 11 โมงเลยมั้งกว่าเราจะเข้าไป 11 โมงกว่าๆเลย
11 โมงกว่าๆใช่กว่าจะได้เข้าไปนะครับซึ่ง ไม่มีเก้าอี้นั่งด้วยนะถ้าใครแบบสุขภาพไม่แข็งแรงนี่อาจจะ เหนื่อยหน่อยเพราะว่านี่ขนาดไป winter นะ ยืนกลางแดดยังแบบ รู้สึกอาการออกอะแบบมึนหัวยืนนานเกิน
ใช่แต่ว่า
ถ้าเป็น summer เลยไม่ค่อยแนะนำถ้าเขายังจัดแบบนี้อยู่นะ
แต่เหมือนคนญี่ปุ่นเขาจะเคยชินนะ บางคนแม่งพกเก้าอี้สนามอ่ะพกเก้าอี้สนามไปเลยอะโคตรเท่อะ เหมือนรู้ว่าอยู่เหมือนรู้ว่าแบบว่าต้องรออยู่แล้วแบบ ยืนอยู่สักแป๊บนึงเอ้ยยืนรอนานเขาหยิบเก้าอี้ออกมานั่งเลยแล้วก็มานั่งดูว่าเอ้ยมีร้านไหนมั่งเขาจะไปอะไรแบบเนี้ยคนโปรอะมาแบบโปรอะ
นั่นแหละ นะก็เรื่องต่อแถวก็จะเป็น ประมาณนี้ละกันนี่อันนี้เป็นเห็นสีน้ำเงินตรงเนี้ยคือ พื้นที่ของฮอนะครับ Wonder Festival เนี่ยมันของญี่ปุ่นเนี่ยมันจัดเต็มฮอ 1-8 อันนี้เลยนะแล้วแถวที่เราไปต่อที่เมื่อกี้บอกว่ามันนานคือมันเหมือนวนเราต้องไปต่อวนรอบฮอ 1-8 แล้วมาเข้าข้างหลัง
มองในรูปเหมือนเล็กนะครับแต่ว่า แม่งโคตรใหญ่ใช้คำว่าโคตรของโคตรใหญ่ฮอใหญ่มากๆเหมือนสนามฟุตบอลนะฮอนึงอ่ะเหมือนสนามฟุตบอลอ่ะแล้วทั้งตึกเนี้ยมันจะเป็น3ฮอก็คือเหมือนเป็น3ตึกเชื่อมกันอยู่มันเป็นเหมือนโกดังที่ทำแยกไว้สามโกดังอ่ะ
นี่เป็นประมาณนี้
ใช่ใช่อันนี้คือโกดังเดียวนะ อันเนี้ยไม่ใช่3โกดังนะอันเนี้ยคือโกดังเดียวเพราะว่าฮอมันมีทั้งหมด8ฮอที่อยู่ข้างในอะครับทั้ง3โกดังอ่ะมันจะแยกเป็น8ฮอซึ่งอันเนี้ยมันคือฮอแรกก็คือมันคือโกดังแรกมันจะมี1 2 3แล้วก็ โกดังที่2เป็น4 5 6แล้วก็โกดังที่3เป็น7 8
1 2 3 4 5 6มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนอิสระที่ว่าร้านจากทั่วโลกนะครับสมัครมาเปิดได้อยากจะขายอะไรสมัครมาเปิดได้หมดเลยจะเป็นของ18บวกก็ได้ซึ่งของ18บวกเนี่ยเขาจะอยู่ที่ฮ1
อืม แบบ
ครึ่งฮ1จะเป็นโซน18บวก
เห็นสีชมพูอ่ะคือไอ้สีชมพู
ไอชมพูไอชมพูนี่
คืองาน18บวกล้วน คือ 18บวกไม่บอกว่าโป๊เปลือยอะไรแบบนั้นอย่างเดียวนะหมายถึงแบบพวกงานที่แบบว่าเป็นเหมือนแบบเป็นอาวุธอะไรแบบเนี้ยก็คืออยู่ในโซนนี้ด้วยเขานับหมดว่าเป็น18บวก
ครับ อาวุธคือไม่ใช่ปืนจริงนะพวกบีบีกันอะไรเงี้ย
โซนอื่น ไม่ เหมือนพ็อปอะเหมือนพ็อปด้วยสำหรับคอสเพย์ที่แบบมันดูเหมือนปืนจริงอะไรแบบเนี้ยแต่มันไม่ใช่ของจริงนะเท่าที่ดูอะแต่ว่าที่เหลือไอ้2ฮ1อันอื่นฮ2ฮ3 4 5 6อะไม่ใช่ว่าไม่มีงาน18บวกนะมันก็มีอยู่แต่ว่า มันจะไม่แรงเท่าไอ้โซนชมพูของฮ1อันนั้นน่ะ อันนั้นน่ะมันคือ18บวกแบบของแท้อะมันไม่ใช่ 18ต้อง10อะมันคืองานแบบ
ใช่ 18บวกแบบที่พวกผมเอารูปมาเปิดไม่ได้ไม่งั้นช่องบินนะประมาณนั้นนะ
เออ แต่มันคืองานแบบ โอ้เดือดอะเดือดอะ <chuckles> มันคือโคตรพ่อโคตรแม่ของการ cast off <chuckles> แต่ว่างานมันแปลกๆนิดนึงนะก็คือไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่ามุมมองของญี่ปุ่นเป็นไงแต่ว่าเข้าใจว่ามันไม่ใช่งานลิขสิทธิ์ทั้งหมดนะ เท่าที่เข้าใจนะแต่ว่าไม่รู้ว่าของจริงเป็นยังไงนะให้มองง่ายๆเหมือนงาน comic market อะที่เป็นแบบเหมือนศิลปินไปขายโดจินชิไปขายพวกงาน art หรือแบบของที่ตัวเองแบบชื่นชอบอะไรแบบเนี้ยทำมาขาย มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นอะแต่ว่า อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกันก็คือบางคนก็หล่อเรซินขึ้นมาเป็นแบบเป็นตัวละครในอนิเมะเป็นตัวละครในเกมอะไรแบบนี้มาขายซึ่งไม่รู้ว่ามันมีลิขสิทธิ์ไหมอันเนี้ยคือไม่รู้จริงๆ
แล้วก็พยายามเป็นสังคมไร้เงินสดแต่ว่างานนี้สังคมเฉพาะเงินสดนะครับถ้าใครอยากจะซื้ออะไร
ใช่ส่วนใหญ่ยังเงินสดหมดเลยถ้าสมมุติแบบคิดว่าแบบอยากจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยแบบมีผลงานในใจว่าแบบอยากจะซื้อก็แนะนำว่าเตรียมเงินสดไปแหละเพราะว่าโอกาสน้อยมากเลยถ้าสมมติว่าไปเจองานที่อยากได้แล้วแบบไม่มีเงินสดอ่ะก็คือทำอะไรไม่ได้เลยก็ได้แต่มองอย่างเดียวอ่ะ
อ่ะอันนี้เป็นฝั่งอิสระนะครับ
ต้องบอกไว้ก่อนว่างาน Wonder Fest อ่ะไอครั้งที่เราไปครั้งเนี้ยไม่มีเลยมันแทบไม่มี น้อยมากเลยที่มีแบบพวกหุ่นมาขายอะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็น
ไม่มี เรียก
แบบ
เรียกไม่มีก็ได้
เอ้ยแล้วก็อีกอันนึงดิงานนี้ไม่มีบันไดมาเปิดนะครับ <chuckles> บอกไว้ก่อน ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่บันไดไม่มาเปิดบูธ <chuckles> ก็เลยไม่มีไง ขายใหญ่ เอ๊ะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าครั้งอื่นมันมีไหม
ใช่
ก็ต้องดู line up กันไปว่าครั้งไหนมีเจ้าไหนบ้างมาเปิด
อันนี้เดี๋ยวเราดูพวกอิสระกันก่อนนะครับ นี่ไออิสระเนี่ยเขาจะขายกันประมาณนี้แหละเหมือนรูปที่เอามาว่าอย่างอันเนี้ยเป็นฝั่งอิสระที่มีคนต่อแถวซื้อกันเยอะนะ figure แบบสวยเรียกได้ว่าสวยเลยอะแล้วราคาก็ตัวหนึ่ง 5,000 ประมาณนี้นะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่า 5,000 อันนี้เนี่ย มันขายแบบทำสีมาแล้วหรือยังนะอันนี้อาจจะต้อง ลองคุยดูเพราะว่าตัวที่เขาโชว์อ่ะมันทำสีมาหมดแล้วเรียบร้อยอ่ะแต่ตัวขายอ่ะบางทีราคาประมาณเนี้ยอาจจะ ยังไม่ทำสีเพราะมันมีทั้งบูธที่ทำสีแล้วก็บูธที่ทำสีให้แล้วแล้วก็บูธที่ยังไม่ทำสีนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยช่วงยังไม่เที่ยงเลยนะ ที่เข้าไปแดงๆเนี่ยคือหมดแล้วส่วนใหญ่จะเป็นตัวยอดฮิตนั่นแหละที่หมด
ที่โจบอกทำสีไม่ทำสีคือยังไง ก็คือตัวที่ไม่ทำสีอ่ะเท่าที่ผมเห็นมาคร่าวๆมันจะอารมณ์ประมาณเหมือนแบบเป็นเหมือนพลาสติกที่แบบว่าหล่อขึ้นมาใสๆไอ้เป็นไม่ใช่ใสขาวๆอ่ะ แล้วก็แยกชิ้นส่วนมาเลยนะว่าแขนก็คือแขนขาก็คือขาก็คือ คุณก็คือมาทำสีแต่ละส่วนแล้วก็เอามาติดรวมกันให้เป็นตัวแบบในรูปประมาณนั้นนะ
อืม
อันนั้นมันก็มีงานแบบนั้นอยู่ด้วยเผื่อแบบจะงงว่ามันคือเป็นแบบไหนมันก็มีหลายหลากหลายอยู่
ฝั่งที่เป็นอิสระนะก็ตั้งโชว์ แล้วก็ต่อแถวถ่ายรูป ซึ่งการต่อแถวถ่ายรูปเนี่ยจากที่เจอมาเขาก็จะมีมารยาทเฉพาะของการถ่ายรูปด้วยนะว่ามารยาทของเราเนี่ยควรจะ ต่อแถวแบบไหนนะครับ มันจะมีทั้ง ต่อแถวไล่จากขวาไปซ้ายซ้ายไปขวา หรือต่อแถวเป็นแถวตรงๆ ถ่ายรูปไปทีละตัว อันนี้ต้องดูเป็นบูธบูธเลยเพราะก็ไปปล่อยไก่เยอะเหมือนกันว่าบูธหนึ่งต่อจากขวาไปซ้าย แต่อีกบูธหนึ่งต่อเป็นแถวตรงๆเราก็ปาดขวาไปซ้ายแซงทุกคนแล้วก็โดนมองหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมมันก็มีบ้าง แล้วก็ดูป้ายกันให้ชัดเจนด้วยนะบางป้ายบางร้านเขาจะเขียนเขาจะติดป้ายไว้เลยว่าโอเคถ่ายได้ บางร้านเขาจะเขียนไว้ประมาณว่าห้ามถ่ายวิดีโออะไรแบบเนี้ยหรือบางตัวเขาอาจจะเขียนไว้ว่าห้ามถ่ายรูปอะไรแบบเนี้ยมันจะมีอยู่บางร้านอ่ะก็
อืม ครับ
ดูป้ายกันดีๆร้านส่วนหนึ่งอ่ะที่ผมเข้าไปคุยอ่ะอันนี้พูดจากประสบการณ์แล้วกันเพราะว่าบางร้านอ่ะเขาก็คุยดีนะแบบพวกคนที่เขาทำมาขายอ่ะเหมือนเขาอยากคุยอ่ะแต่ผมคุยภาษาญี่ปุ่นไม่รู้เรื่องไง ผมก็ได้แต่พยักหน้า <laughs> แล้วก็เดินออกมาเพราะไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรแต่เหมือนเขาแบบอยากนำเสนอผลงานของเขาแหละว่า เขาทำมาทำไมเขาถึงทำแบบนี้อะไรแบบนั้นเนี่ย
อืม
อืม
นี่ก็อีกบูธหนึ่งที่หมดเยอะคนต่อเยอะ Star Rail เต็มไปหมด Star Rail Blue Archive เกมจีนทั้งหลายแหล่ที่
อืม
license อนิเมะนะครับ นอกจาก figure แล้วงานไอ้นี่ก็มีนะ พวก ไคจู
มีหมดทั้งเป็นเรซินเป็น
ใช่
soft ทั้งเป็นอะไร
ใครชอบไคจูก็จัดได้ แล้วก็งานนี้เป็น งานที่เสียดายอ่ะแบบ มันจะเรียกว่าเหมือนคล้ายๆ Armor Core นะ แต่เหมือนเขาดีไซน์คอนเซปต์ ขึ้นมาเองอ่ะขายตัวหนึ่งประมาณ 20,000 เยน แต่ว่าด้วยว่า คิดว่าเขาใช้บัตรเครดิตได้ ไม่รู้ว่าเขาใช้เงินสดหาที่กดเงินไม่ได้นะ หมดเร็วสุดๆตัวพวกนี้ก็คือว่าเขาจะมีตัวหุ่นหลายแบบเหมือน Armor Core เลย แล้วก็มี part แขน part อาวุธ part อะไรอย่างเงี้ยให้เรา ซื้อแยกแล้วเราก็ไป ดีไซน์ของเราเอง ไม่ได้มีแต่ fig งานหุ่นก็เยอะตัวอิสระก็ดูประมาณนี้ละกัน เพราะว่าถ้าให้ไล่รูปถ่ายหรือว่าอะไรพวกนี้ที่ถ่ายมาทั้งหมดอะคุยเล่นรอบนี้น่าจะเป็นวันนะครับเยอะเยอะ
ใช่ใช่ อาจจะมองไม่ออกว่างานมันใหญ่มันเล็กแค่ไหนอะสมมติว่าคุณเคยไปงาน Wonder Fest ของไทยอะที่พารากอนแล้วกันที่มาล่าสุดอะก็คือปีที่แล้วก็คือพารากอนใช่ไหมอารมณ์ประมาณเหมือนพารากอนอะเป็นแค่ฮอลเล็กๆอะ ใน8ฮอลนี้ฮะ ประมาณนั้นฮะแนะนำอีกอย่างนึงก็คืองานเนี้ยถ้าใครจะไปอะ
อืม
เลือกร้านไปดูก่อนก็ได้นะครับแบบเขาจะมี list ออกมาอยู่อะแบบว่าเขาจะมีใครมาเปิดบูธมั่งอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ดูเลยแล้วก็เราก็ตรงไปหาบูธนั้นเลยก่อนเลยก็ได้เพราะว่าผมไม่แนะนำให้ใครเดินทั่วงานเลยนะเพราะว่าโคตรของโคตรเหนื่อยแล้วก็เดินดูไม่ครบด้วยผมพูดตรงๆก็คือ ผมไปเนี่ยอย่างไปด้วยกันเนี่ยใช่ไหมโจ้แยกไปอีกอันนึงผมไปอีกอันนึงก็ยังไม่ครบนะไม่ได้แบบไม่ใช่ไม่ครบหรอกนะคือเดินทั่วแต่ว่าไม่ได้ดูรายละเอียดของแต่ละบูธแบบจริงๆจังๆอ่ะคือเดินแบบผ่านๆอ่ะเพราะมันไม่มีเวลามันไม่พอเวลาไม่พอเลย
จริงๆต้องบอกว่า ครั้งแรกเลยไม่รู้ว่า ถ้าไม่ซื้อเนี่ยเราควรจะไปฮอ7ฮ8ก่อนนะตอนเข้างานอ่ะตอนต่อแถวมาถึงจุดเข้าเขาจะมีถามก่อนว่าเราอยากจะเข้า7 8หรือเราจะไปเข้า1 2 3 4 5 6ซึ่งผมก็เนี่ยไล่1 2 3 4 5 6ไงกลายเป็นว่า
อืม
มันเจอพวกอิสระเยอะแล้วก็เดินเหนื่อยมาแล้วแล้วค่อยไป coordinate ซึ่งต่อไปเราก็จะคุยกัน
แต่
coordinate นะนี่พวก coordinate ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นอามิอามิเนี่ยเขาก็จะมีว่า fig ที่กำลังจะเปิดตัว ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น ร้อยละ 80-90 อ่ะเป็น fig นะรอบที่ไป fig เยอะมาก อย่างไอตัว Red Hood ตรงกลางก็ก่อนที่จะเปิด
โจ้
pre นะที่แบบ เขาก็มาให้ดูแล้วลงสีเรียบร้อย คืออามิอามิมันเป็นตัวแทนจำหน่าย
อืม
แต่ว่า ข้างในก็จะมี ค่าย่อยๆ ครับ อันนี้มีเพียบเลยแบบ
อืม
Hobby Sakura มี T0 อะไรแบบเนี้ย อันนี้เป็น Aniplex นะครับ
อืม
ก็ fig ใหม่ แล้วก็ Aniplex เนี่ยจะเห็นว่ามันมีขายของด้วย
อืม
เขาก็จะมีขายอยู่ว่ามีตัวไหนขายบ้าง อันนี้ก็แล้วแต่งาน มีกล่องข้างหลังก็ไปหิ้วกันได้
อืม
อันนี้ได้ราคาแบบ เขาเรียกว่าราคาหน้าร้าน อันนี้ก็เป็น
อืม
fig นะ fig หมดเลย ขาย
เออเนี่ย
กันแต่ละบูธ
อย่างอันเนี้ยไม่ก็นับ18บวกป่ะอย่างนี้มึงนับเป็น18บวกป่ะ ตัวที่ยังไม่ลงสีอ่ะ
จริงๆอ่ะมันก็ควรนับเป็น fig 18 บวกนะ
เอออย่างอันเนี้ยเอาไว้ดูแบบง่ายๆไม่รู้จะโดน18บวกไหมแต่ว่า อย่างตัวเนี้ยมันก็คือเหมือนถ้าผมมองมันก็คือ18บวกแต่ว่างานที่โซนชมพูอ่ะแรงกว่านี้เยอะมากอ่ะ <laughs> แค่นั้นแหละ
อืม
เผื่อแบบจะงงๆภาพไปว่าเอ๊ะงานชมพูงานที่อยู่ในโซนชมพูของฮอหนึ่งมันแรงแค่ไหน อันนี้ก็คือประมาณ เด็กๆยังไม่ต้องเข้าไปอยู่ในโซนนั้นนะ
ประมาณนั้น แล้วก็ ต่อให้เป็น coordinate ก็มี 18 บวกนะครับ มันจะมีบูธ เฉพาะอยู่พวกค่ายเพียว พวกค่ายที่มันมี cast off ทั้งหลายแหล่ที่มันเป็นลิขสิทธิ์อะอย่าง
อืม
figure ไทมานินก็ได้ ใครเก็บพวก ยูกิคาเซพวกอะไรพวกเนี้ยก็มีโชว์นะ แต่ว่าบูธพวกนั้นต่อแถวเข้าไปแล้วส่วนใหญ่จะถ่ายรูปไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นพวก แก๊งอโซเรนของค่ายฟรีอิงนะครับ ใครชอบ ตัวใหญ่ๆ1:4ก็ รอจัด มาได้ตัวเทาๆเต็มเลยนะ
อันนี้เหมือนงานลิขสิทธิ์นี่เขาน่าจะเป็นตัวโชว์ demo ยังไม่ได้ลงสี
ใช่ ใช่ลิขสิทธิ์หมดแล้ว
แต่อันนี้
Coordinate อันนี้ Good Smile Company Good Smile ก็มีขายเยอะมีมิคุ ตัวใหม่ไม่ใช่ตัวใหม่เป็นมิคุขายในงานอะไรประมาณนี้ครับอันนี้ไอแลนเซอร์ตัวนี้ก็ทำคลิปเล่าข่าวไปก็ประกาศเปิดตัวแล้วเรียบร้อยนะตัวนี้แต่อันนี้เราก็ได้เห็นลงสีสำเร็จตั้งแต่ในงานเลย
อืม
แล้วก็สำหรับใครที่อยากหาของ ที่ระลึกนะครับก็มีขายอยู่เป็นกูดแต่ว่าอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าเราเดินไปฮอ 7-8 ช้ากูดเนี่ยแทบจะหมดเกลี้ยงแหละ แทบจะไม่เหลือแล้วกูดตอนที่ไป
ก็ขายดีนะขนาดเป็นงาน เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นของขายเฉพาะงานเขาคนจัดงานขายเองเอาง่าย
ใช่ประมาณนั้นแหละ คนไปเยอะครับงานนี้แล้วก็ ส่วนตัว พวกผมมองว่ามันคุ้มกว่า ตั๋วมัน ค่อนข้างจะแพงกว่าของไทยเยอะอยู่นะมัน 3,700 เยนนะก็ตก 700-800 แต่ว่าปริมาณร้าน ที่เขามาเปิดแล้วก็ ความเยอะของ line up มันแทบจะครบทุกอย่างแหละถ้าขาดไปก็พวกสาวกกันดั้มแหละสาวกหุ่นเหล็กสาวกกันดั้มนี่ต้องบอกว่าผิดหวังแน่นอนถ้าใครจะไปดูแค่นั้น
ใครที่ชอบเก็บสะสมพวกของเล่นงาน figure งานเรซินอะไรแบบนี้แนะนำว่าให้อยากให้ลองไปดูนะมันเราไม่ซื้ออะไรก็ได้แต่แบบคือมันเป็นประสบการณ์ที่แบบว่า ไปดูแค่ไป ยืนดูไปถ่ายรูปไปอะไรแบบนี้ก็น่าจะคุ้มค่าพอนะเพราะว่า เราไปเห็นสินค้าเปิดตัวเราไปเห็นศิลปินมากมายมาเปิดบูธขายอ่ะมันไม่ใช่แค่งาน figure นะมันมีหลากหลายมากเลยพวกงาน art toy ตัวเล็กๆอะไรแบบนี้ที่เป็นทั้งกล่องสุ่มแล้วไม่ใช่กล่องสุ่ม งาน art toy ที่ทำตัวใหญ่งานศิลปินที่เขา illustrate ขึ้นมาเองคือออกแบบตัวละครขึ้นมาเองงานที่เอามาจากอนิเมะเหมือนเขาตั้งใจทำมากๆคือบางอย่างอ่ะเราอาจจะเขาอาจจะขายในงานอ่ะคือเราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยว่าเขามีตัวตนอยู่อ่ะ พอเราเข้าไปในงานเราอาจจะเห็นอะไรที่เราถูกใจแล้วแบบว่าเราอาจจะ สนใจผลงานของคนคนนั้นต่อไปก็ได้นะ มีหลายคนเหมือนกันที่ทำออกมาแบบสวยแบบบางตัวสวยเพราะงาน official เนี่ยโคตรสวยอ่ะคือครั้งล่าสุดที่เราไปเนี้ยเหมือนกับว่ามันเป็นครั้งที่คนเยอะที่สุดเลยมั้งใช่ไหมใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอ่ะเหมือนมีข่าวอยู่ว่าครั้งที่เราไปอันเนี้ยมันคือเหมือนแบบว่าครั้งเนี้ยคนมาเยอะที่สุดเป็นประวัติการณ์เลยตั้งแต่มีจัดมา
มันมีข่าวว่าจัดการได้ช้าเพราะจำนวนคนเขาก็เลยสันนิษฐานกันนั่นแหละว่า คนมันเยอะกว่าปกติเพราะทางผู้จัด
ใช่
Wonder Fest ออกมา ทวีตขอโทษอยู่ครับ1วันหลังจากงานนี้เลยว่าระบายคนเข้าไปไม่ได้คือพวกผมไปกัน9โมงอะได้เข้า11โมงอะคนที่เขามาหลังจากนั้นน่ะก็นั่นแหละบางทีเข้าเที่ยงเข้าบ่ายแล้วมันต้องยืนตากแดดด้วย
อืม เพราะว่ามัน มีรอบบ่ายด้วยใช่ไหมมีรอบบ่ายที่เขาซื้อบัตรเข้าบ่ายเลยอ่ะ
ใช่ซื้อบัตรเข้าบ่ายก็มีแบบตั๋วมันจะถูกกว่าก็ไม่ว่างเช้าก็มาเข้าบ่ายเงี้ยมันก็มาติดแถวช่วง
คนพวกนั้นก็จะเลท
แล้วงานถึง 5 โมงเย็น 5 โมงเย็นนี่คือเขาไล่กลับนะไม่มีแบบมาคุยต่ออะไรแบบนี้คือไล่กลับหมดบูธก็ปิดเลยทันที
เออ
Wonderfest ญี่ปุ่นก็ประมาณนี้ละกันที่ไปนะครับ ต่อไปก็จะไปพูดเกี่ยวกับโปรเจกต์ต่อไปเกี่ยวกับ Wonderfest ของพวกเราที่จะไปดีกว่า เดี๋ยวจะให้เจมเป็นคนเล่าละกันว่าเราจะไปไหนกันต่อนะเพราะเจมเงียบมาทั้งคลิปนะครับ
<laughs> โอเค หมายถึงโปรเจกต์ที่เราจะไปในที่จีนใช่ไหม
ใช่แล้วนี่เลย ตามนี้เลยเพื่อน
ครับก็คือเดือน10นี้นะครับก็จะมี Wonder Fest เหมือนกันแต่ว่าเป็นสาขาจีนนะครับในวันที่2ถึงวันที่3ใช่ไหมจัดแค่2วัน
ใช่แล้ว
ดันจัดไปชนกับวันหยุดชาติจีนใช่ไหม หรือมันเรียกว่าวันอะไรนะ
ใช่ วันชาติแหละวันชาติ
เออนั่นแหละแล้วแบบทีนี้คนมันจะยิ่งกว่าญี่ปุ่นหรือเปล่าเนี่ยกลัวอยู่ว่า มันจะหนักขนาดไหน
ลงพักกัน
อืมแต่มันก็ขึ้นอยู่กับสถานที่และการจัดการด้วยนะมันอาจจะกว้างกว่าก็ได้อะไรเงี้ย
ดีหน่อยตรงที่ว่าเขาจัด2วันนะครับจัดที่เซี่ยงไฮ้
อืม เอ้ยแต่ line up มันน่าสนใจดูดิ
อ่ารอบนี้มันจะมีพวกหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ยเยอะ
เนี่ย
เหมือนเขาแบ่งโซนมั้งยังไงก็ไม่รู้อ่ะเนี่ยบันไดเลย
ลองดู Tamashii Nation Bandai Hobby Mocho Toy
อืม
นี่แค่หน้าแรกนะ ข้างในก็แบรนด์จีน top CCS มีหมด
เหมือนญี่ปุ่นเขามองเป็นเหมือนงานโดจินอย่างนี้มากกว่าหรือเปล่า
เออน่าจะ
แบบว่า โดจินฝั่งโมเดลอะไรเงี้ย เออแบบเป็นงานเน้นพวกงานทำมือมากกว่า
ใช่ใช่ อืม
บริษัทใหญ่ๆไม่ค่อยมาลงงาน แต่อันนี้ก็ดูแบบบริษัทใหญ่ลงมาเลยอันนี้ฝั่งจีนมาดูแบบ พวก โมเดลหุ่นอะไรเงี้ยมันเริ่มขยายตลาด พวกค่ายอะไรเงี้ยขยายตลาดแต่ว่าฝั่งญี่ปุ่นไม่ค่อย
ใช่ใช่
แทบจะไม่มีเลยทำมั้ง ที่แบบที่ไม่ใช่บันไดอะนะ
อืม เฮ้ยงั้นแสดงว่ารอบอื่นอาจจะมีมันขึ้นอยู่กับ line up แต่ละรอบอะต้องไปดูกันอะเพราะว่าจำได้ว่าเคยดูรายละเอียดอยู่ว่ารอบก่อนๆอะเหมือนจะมีพวกแบบโทมี่ไปเปิดมั่งอะไรมั่งอะไรแบบนั้นอะเหมือนจะมีอยู่นะก็ต้องไปลองดูรายละเอียดกันเลยมั้ง line up ว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ คือบางทีเราก็อาจจะเดินไม่ทั่วงาน มันใหญ่แล้วก็เดินกันโอ้โห 5-6 ชั่วโมงต่อเนื่อง ข้างในนั้น ที่กินข้าวมันก็ เป็นร้าน
นั่งพื้น
นั่งพื้นซะส่วนใหญ่
อืม
ด้วยคือซื้อแล้วก็ยืนกินน่ะโต๊ะจะเป็นโต๊ะแบบ ยืนที่นั่งไม่ค่อยเยอะต้องบอกว่าต้องฟิตพอสมควรแล้วก็ที่เจมบอกไปก็เราจะไปลุยกันต่อในเซี่ยงไฮ้ซึ่งเซี่ยงไฮ้เนี่ยเพื่อนๆคนไหนรู้วิธีซื้อตั๋วก็แนะนำมาหน่อยนะคอมเมนต์มาบอก
ใช่ใช่ เอ้ย
กันหน่อยว่าตั๋วมันซื้อล่วงหน้ายังไงเพราะว่า ตอนนี้ยังหาวิธีซื้อตั๋วล่วงหน้าไม่ได้นะครับอาจจะต้องไปลุ้นหน้างานก็ไม่รู้ว่าหน้างานจะมีจำกัดหรือเปล่าคือรู้ว่าหน้างานมีขายแน่ๆแหละแต่ว่าจำนวนจำกัดไหมในอีกเรื่องหนึ่ง โอเคครับสำหรับตัวคุยเล่น EP 4 ของเราเกี่ยวกับเรื่อง Wonder Festival ไม่ว่าจะเป็นของ ญี่ปุ่นที่พวกเราไปมาแล้วก็โปรเจกต์ต่อไปที่จะไปที่จีนหรือเซี่ยงไฮ้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าหากพวกเราพูดผิดอะไรประการใดเนี่ยก็ขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีข้อคิดเห็นหรือซักถามเกี่ยวกับ เรื่อง Wonder Fest ว่าจะไปยังไงจองตั๋วอะไรยังไงหรืออื่นๆเนี่ยก็คอมเมนต์มาถามกันได้ มาคุยกันได้นะครับ หรือว่าจะทักไปที่เพจก็ได้ พวกเรามีวนเข้าไปตอบอยู่แล้วนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยอัพอะไรก็เถอะนะครับสำหรับตัวเพจนั้นนะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับงาน Wonder Fest แบบนี้แล้วก็คุยเล่นแบบนี้ของพวกเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจพวกเรา 2JB Toy Collection กันด้วยนะครับ วันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ